เคยได้ยินมาว่าใครมาเขาใหญ่แล้วไม่มาร้านยุ้งข้าวก็เหมือนมาไม่ถึงจริงหรอ มาถึงแล้วก็บอกได้เลยว่ากว่าร้อยเมนู อร่อยทุกเมนูวันนี้เราได้มาลองนะ ใบเหลียงผัดไข่ปูนิ่มพริกไทยดำคั่วกลิ้งไก่มะระขี้นกผัดเนื้อปลาขูดปลาหมึกผัดไข่เค็มยำผักกรูดปลาทรายทอดขมิ้นเต้าหู้อ่อนผัดถั่วแขกผัดฉ่าปลาอินทรีเนื้อผัดใบยี่หร่าเห็ดทอดกระเทียมแกงคั่วหอยขมน้ำพริกกะปิปลาทูผักสดไก่บ้านต้มใบมะขามอ่อนใครที่มาเขาใหญ่แล้วไม่ได้มาที่ร้านยุ้งข้าวเขาบอกว่ามาเหมือนไม่ถึงจริงๆราคาหลักร้อยกับบรรยากาศแบบนี้นี่มาถึงแล้วละลานตามากเลยกับรางวัล User Choice ห้า ปี และได้รับมิชลินไกด์อีก สาม ปีซ้อนกับบรรยากาศที่บอกได้เลยว่าใครมาแล้วจะต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนมีมุมถ่ายรูปมุมพักผ่อนแบบสบายตาและมีทั้งแบบ Open Air และแบบห้องแอร์อีกด้วยจะมาเดี่ยวมาคู่มากลุ่มก็ฟินมากทุกคนเมนูแต่ละเมนูที่รังสรรค์มานั้นบอกได้เลยว่าได้ทานเข้าไปแล้วรสชาติเป็น signature มากทุกคนสั่งข้าวสวยร้อนๆกับเมนูอาหารที่ไม่เคยได้ลองกินรสชาติแบบนี้กว่าร้อยเมนูมีให้คุณเลือกและลานตาจะนั่งมุมไหนก็สบายใจลมนี้เย็นสบายท่ามกลางธรรมชาติสุดๆไปเลยอาหารออกไวบริการเป็นเลิศเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพก็มีนะที่จอดรถสะดวกสบายใครที่อยากมาทานที่นี่ไม่รับ booking นะทุกคนอยากมาทานมารอทานได้เลยคนเยอะจริงอะไรจริงปักหมุดยุ้งข้าวเขาใหญ่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมแวะมานะถ้ามาเขาใหญ่ต้องรีบมาร้านนี้เลยเคยได้ยินมาว่าใครมาเขาใหญ่แล้วไม่มาร้านยุ้งข้าวก็เหมือนมาไม่ถึงจริงหรอมาถึงแล้วก็บอกได้เลยว่ากว่าร้อยเมนูอร่อยทุกเมนูวันนี้เราได้มาลองนะใบเหลียงผัดไข่ปูนิ่มพริกไทยดำคั่วกลิ้งไก่มะระขี้นกผัดเนื้อปลาขูดปลาหมึกผัดไข่เค็มยำผักกรูดปลาทรายทอดขมิ้นเต้าหู้อ่อนผัดถั่วแขกผัดฉ่าปลาอินทรีเนื้อผัดใบยี่หร่าเห็ดทอดกระเทียมแกงคั่วหอยขมน้ำพริกกะปิปลาทูผักสดไก่บ้านต้มใบมะขามอ่อนใครที่มาเขาใหญ่แล้วไม่ได้มาที่ร้านยุ้งข้าวเขาบอกว่ามาเหมือนไม่ถึงจริงๆราคาหลักร้อยกับบรรยากาศแบบนี้นี่มาถึงแล้วละลานตามากเลยกับรางวัล User Choice ห้า ปีและได้รับมิชลินไกด์อีก สาม ปีซ้อนกับบรรยากาศที่บอกได้เลยว่าใครมาแล้วจะต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนมีมุมถ่ายรูปมุมพักผ่อนแบบสบายตาและมีทั้งแบบ Open Air และแบบห้องแอร์อีกด้วยจะมาเดี่ยวมาคู่มากลุ่มก็ฟินมากทุกคนเมนูแต่ละเมนูที่รังสรรค์มานั้นบอกได้เลยว่าได้ทานเข้าไปแล้วรสชาติเป็น signature มากทุกคนสั่งข้าวสวยร้อนๆกับเมนูอาหารที่ไม่เคยได้ลองกินรสชาติแบบนี้กว่าร้อยเมนูมีให้คุณเลือกและลานตาจะนั่งมุมไหนก็สบายใจลมนี้เย็นสบายท่ามกลางธรรมชาติสุดๆไปเลยอาหารออกไวบริการเป็นเลิศเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพก็มีนะที่จอดรถสะดวกสบายใครที่อยากมาทานที่นี่ไม่รับ booking นะทุกคนอยากมาทานมารอทานได้เลยคนเยอะจริงอะไรจริงปักหมุดยุ้งข้าวเขาใหญ่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมแวะมานะถ้ามาเขาใหญ่ต้องรีบมาร้านนี้เลยเคยได้ยินมาว่าใครมาเขาใหญ่แล้วไม่มาร้านยุ้งข้าวก็เหมือนมาไม่ถึงจริงหรอมาถึงแล้วก็บอกได้เลยว่ากว่าร้อยเมนูอร่อยทุกเมนูวันนี้เราได้มาลองนะใบเหลียงผัดไข่ปูนิ่มพริกไทยดำคั่วกลิ้งไก่มะระขี้นกผัดเนื้อปลาขูดปลาหมึกผัดไข่เค็ม ยำผักกรูดปลาทรายทอดขมิ้นเต้าหู้อ่อนผัดถั่วแขกผัดฉ่าปลาอินทรีเนื้อผัดใบยี่หร่าเห็ดทอดกระเทียมแกงคั่วหอยขมน้ำพริกกะปิปลาทูผักสดไก่บ้านต้มใบมะขามอ่อนใครที่มาเขาใหญ่แล้วไม่ได้มาที่ร้านยุ้งข้าวเขาบอกว่ามาเหมือนไม่ถึงจริงๆราคาหลักร้อยกับบรรยากาศแบบนี้นี่มาถึงแล้วละลานตามากเลยกับรางวัล User Choice ห้า ปีและได้รับมิชลินไกด์อีกสามปีซ้อนกับบรรยากาศที่บอกได้เลยว่าใครมาแล้วจะต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนมีมุมถ่ายรูปมุมพักผ่อนแบบสบายตาและมีทั้งแบบ Open Air และแบบห้องแอร์อีกด้วยจะมาเดี่ยวมาคู่มากลุ่มก็ฟินมากทุกคนเมนูแต่ละเมนูที่รังสรรค์มานั้นบอกได้เลยว่าได้ทานเข้าไปแล้วรสชาติเป็น signature มากทุกคนสั่งข้าวสวยร้อนๆกับเมนูอาหารที่ไม่เคยได้ลองกินรสชาติแบบนี้กว่าร้อยเมนูมีให้คุณเลือกและลานตาจะนั่งมุมไหนก็สบายใจลมนี้เย็นสบายท่ามกลางธรรมชาติสุดๆไปเลยอาหารออกไวบริการเป็นเลิศเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพก็มีนะที่จอดรถสะดวกสบายใครที่อยากมาทานที่นี่ไม่รับ booking นะทุกคนอยากมาทานมารอทานได้เลยคนเยอะจริงอะไรจริงปักหมุดยุ้งข้าวเขาใหญ่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมแวะมานะถ้ามาเขาใหญ่ต้องรีบมาร้านนี้เลย